คุณพันพอเพียง เรื่องอเมริกาต้องใช้หนี้ นะเรื่องนี้ก็ เราก็ไม่อยากพูดต่อเพราะข้อมูลจริงๆมันมีมากเยอะ และมันก็เป็นเรื่องอจินไตยไม่ใช่เรื่องเล็กหรอก เรื่องใหญ่ไอ้เรื่องหนี้เนี่ยสุดท้ายมันก็เป็น เอ็น พี แอล ทั้งนั้นน่ะ สุดท้ายจริงๆมันจะมี เอ็น พี แอล
หนี้ศูนย์หนี้
อ่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะอาตมาพูดไว้แค่นี้กันแล้วกัน นะเพราะเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาของโลก คนขี้โกงมันโกงไปก่อนไง โกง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  สุดท้ายก็บอก ไม่มีไม่ใช้จะทำไม
ไม่หนี
ไม่หนี
แล้วก็ไม่ดีไม่ดีด้วย
ไม่หนีไม่มีไม่ใช้จะทำไม แล้วใครจะไปทำคุณล่ะ <laughs> ไปทำใหม่กันทำไมก็ยิ่งไปฆ่าตายซะแล้วก็หมดเลย เจ้าหนี้เออไม่ใช่ลูกหนี้ไปฆ่าลูกหนี้ตายแล้ว แล้วจะไปเอาจากลูกหนี้ที่ไหนล่ะมึงไปเอาในเมืองนรกที่ไหนก็เอาไม่ได้ เออก็ซวยเปล่า อ่า <laughs> นะมันเป็นเรื่องเนี่ยเรื่องอจินไตยมันเรื่องซับซ้อนอยู่อย่างเงี้ยนะ เรื่องอเมริกาต้องใช้หนี้กระผมฟังผ่านมาผ่านผ่านมาจากคุณนงวดีถนิมมานกับคุณโสพลองค์องค์การ คุยกันในรายการ New Talk News Talk นี่แหละครับ แต่ไม่ได้วิตกอะไร เพราะยึดการใช้ชีวิตแบบวรรณะเก้าและพอเพียงของในหลวงรอเก้าครับ ถูกต้องแล้วจบไม่มีปัญหาคุณอย่างนั้นมันจะเกิดเป็นธรรมดาธรรมชาติเป็นอจินไตยสิ่ง มันจะมีให้เห็นอยู่มันไม่มีจบหรอกเรื่องพวกนี้มันซับซ้อนมันก็เป็นไปตามวิบาก จบชาตินี้แล้วตายไปแล้วเขาก็ยังจะต้อง ติดหนี้ไปอีกชาติโน้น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 อะไรอีก ไม่ต้องห่วงหรอกสัจธรรมพวกนี้ นะอย่างอาตมานี่มีเจ้ามีลูกหนี้เยอะ แต่อาตมาไม่เคยไปทวงลูกหนี้เลย ลูกหนี้ผู้ใดสำนึกเขามาคืน เขาสำนึกจริงๆแล้วเขาก็มาคืนในชาตินี้มี ขนาดชาตินี้อาตมาไม่ทวงใครก็ยังพอเป็นพอไปชีวิตก็ยังพอใช้ เขาก็เอามาคืนเอง เอามาคืนเองเอามาคืนเอง ที่อาตมาพูดเช่นนี้เพราะว่า พวกคุณเอามาคืนอาตมาเนี่ยที่เอามาให้อาตมาเนี่ย อาตมาไม่ได้ไปเป็นหนี้พวกคุณนะ ไม่ใช่ของพวกคุณเอามาฝากไว้ที่อาตมานะ พวกคุณเอามาคืนอาตมานะ
ครับ ใช่ครับ
ซับซ้อนไหม
ครับ
ชัดเจนไหม นะเพราะอาตมาจะไม่ไปทวงใคร ใครเอามานั่นน่ะเป็นความสำนึกของคุณ อ่าหรือแม้คุณเอานะพูดให้มันชัดอีก แม้คุณว่าเอาคุณไม่ได้เอามาคืนอาตมาหรอกคุณมาฝากไว้ที่อาตมาอาตมาก็ไม่มีดอกเบี้ยให้คุณ ไม่มี มันก็เป็นของคุณนะคุณจะเอาคืนเมื่อไหร่ก็คืนไม่มีดอกเบี้ยให้นะ อาตมาไม่มี แต่มันมีดอกเบี้ยทางธรรมะทางปรมัตถธรรม จิตวิญญาณ มันมีดอกเบี้ยสูง ด้วย เป็นดอกเบี้ยที่ยิ่งจิตสะอาดไม่ต้องการคืนไม่ต้องการดอกเบี้ย แต่นั่นแหละคุณจะได้กลับไปเต็มๆอีกหลายทบเลย นี่เป็นสัจธรรมที่พูดให้ฟังเอาไว้แค่นี้กันแล้วกันอันนี้นะ เพราะงั้นในเรื่องของ แค่นี้เรื่องเป็นหนี้เป็นอะไรในโลกนี้มันก็จะรบราฆ่าฟันกันไป มันก็เป็นไปตามธรรมชาติ พวกเราข้ามพ้นสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็ไม่มีปัญหาอะไร ใครจะมาเอาเปรียบเอารัดเข้าใจยังไงเราก็สบาย เพราะว่าเราจบอยู่ที่ว่าเราเป็นผู้เสียเปรียบอยู่แล้ว คุณเอาเปรียบได้เท่าไหร่เท่าที่เรามีให้ ก็เอาไปเถอะถึงดังยังไงไงเรามีให้เราก็จะให้คุณอยู่ทั้งนั้นน่ะ นะด้วยความยินดีนะ